สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้จะมาคั้นส้ม คั้นส้มเนื้อ ส้มเนื้อ คั้นส้ม พอดีเนื้อกันสิว่าเอ็ดก้อยขมนำซั่น พอดีเอ็ดส้มนำ นี่กำลังเตรียมกระเทียม ผงชูรส แล้วก็เกลือ เกลือช้อนหนึ่ง ผงชูรสก็เอาครึ่งช้อน กระเทียมก็ประมาณหนึ่งหัว อันนี้จะคั้นส้ม แต่หากบ่ได้คั้นค่ะ จะตำเอา จะตำใส่ครก มันจั่งบ่มีอันหยังติด ล้วนๆ ตำใส่ครกเอา ตำใส่ครกเอา มันสิเป็น มันสิเนื้อแน่นๆ แข็งๆ นะคะ มันสิคือตะโละนี่ล่ะ เพราะว่าถ้าแม่นอยากนึ่งเนื้อให้มันแซ่บๆ ก็ตำใส่กระเทียม ก็ตำใส่เกลือ แล้วก็เอาข้าวใส่จักหน่อย ตำ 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 ตำจักหน่อยก็เข้าเนื้อเข้าหนังกันจักหน่อย แล้วก็เอาไปนึ่งค่ะ เอาไปนึ่งกินกับผัก แซ่บเลยค่ะ มันจะออกกลิ่นส้มๆ มันน่ะ ส้มออกจะออก ถ้าเฮาตำใส่เกลือ ใส่กระเทียม ใส่หยังแล้ว มันจะออกส้มๆ แล้วเอาไปนึ่งบัดนี้ มันสิแซ่บเด้ นึ่ง เคยกินหั้นนะ พอแล้วก็เว้าแล้วก็น้ำลายไหล เอ็ดตะโละ ตะโละเนื้อ เอาไปนึ่ง อันนี้เอ็ดส้มนะคะ นี่ จะทำส้ม แล้วก็เอาไว้อัน ก้อยขมต้มแซ่บอีก ก้อยขมเนาะ ก้อยขมๆ มาซั่น ผู้หนึ่งอยากกินก้อยขมๆ ผู้หนึ่งค่อยกินส้มเนื้อบัดนี้ ก็เลยได้เอ็ดสองอย่าง ผู้หนึ่งก้อยขม ผู้หนึ่งส้มเนื้อ <laughs> สองอย่าง เตรียมกระเทียมก่อน กระเทียมสักหัวหนึ่ง เพราะว่าถ้าแม่นมันบ่ส้ม ถ้าแม่นมันส้มไวนี่ มันสิบ่เค็ม ถ้าอีเค็มนี่มันสินานเป็นใช่ปะ ถ้าบ่เค็มนี่มันจะเป็นไว ทีนี้ก็เอาแบบนัวๆ แบบ แต่คราวแม่เพิ่นบอกว่า เอาอันใส่ก้นถ้วยนะ ก้นถ้วยกะไก่นะ เอาส่ำก้นถ้วยนั่นแหละ เกลือปริมาณนะ มันจะบ่ออก บ่เค็มแล้วก็บ่จางว่าซั่นว่า เอาพอปริมาณนี่แหละ ปริมาณกับส่วนเนื้อนี่แหละ เอากะให้มันเข้ากัน กะให้มันถืกกันนะ เนื้อกับเกลือ เกลือกับเนื้อ เนื้อกับเกลือ กระเทียม วันนี้ก็สิลองตำกระเทียมเบิ่งว่าจะเอาหลายขนาดใดนะ ที่จริงกีบหนึ่ง หัวหนึ่งผัดหัวน้อย บ่ได้หัวใหญ่ ถ้าเอาหัวใหญ่ก็เอาสองหัว บ่จะตำเอา ตำเอาอันนั้นกว่า ตำเอาคักกว่านะ ตำกระเทียม เกลือ 1 ช้อน เกลือ 1 ช้อนค่ะ เกลือก็จะตำให้มันแหลกนะคะ ตำให้มันแหลกค่ะกับกระเทียม ตำเกลือกับกระเทียมให้มันแหลกใส่กัน ทีนี้ก็ผงชูรสด้วยค่ะ ผงชูรส อันนี้ก็จะตำให้มันแหลกนำกันค่ะ ตำให้มันแหลกมันมุ่นแล้วมันจะนัวพอนะ ให้มันเป็นผงใส่กันเลย กระเทียม เกลือ ผงชูรส ใส่นำกันละ ทีนี้ก็จะมาตำค่ะ มานี่ ตำเอาค่ะ นี่คือคั้นส้มนะ คั้นส้มนะคะนี่ ที่ตำเอาค่ะ เนื้อมันจะแน่นกว่า ถ้าเฮ็ดตะโลนี่ โอ้ย เอาไปนึ่งนี่แซ่บ ตำให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังแล้วเอาไปนึ่งกับผักลวกนี่ โอ้ย คักขนาด มันจะออกส้มๆ หน่อยหนึ่ง เป็นส้มดอนะ จะเป็นส้มดอ อันนี้คือคั้นส้มค่ะ คั้นส้มเนื้อ ตำเอา ตำเอา มันจะเข้าเนื้อเข้าหนังกว่า ที่จริงยังบ่พออยู่เกลือนี่ เพราะว่ากะว่าเนื้อหน่อยนะ วันนี้มันเนื้อมันหลายกว่าเกลือเลยบัด จะได้เติมเกลือใส่อีก กระเทียมกะอยากหน่อย ได้เติมอีก ผงชูรสก็ใส่แล้ว กระเทียมก็ใส่แล้ว เกลือก็ใส่แล้ว โอ้ เริ่มเหนียวละ เริ่มเหนียวแล้วบัดนี้ โอ้ย ปานลาบอันปลาตองพอได้นี่มันเหนียวนี่ มันตำเข้า เพราะว่าซื้อปลาตองไว้ลาบสิ อันนี้เหนียวละ เริ่มเหนียวละ ถ้าซีมเบิ่งเด้อ ส้มมันสิเป็นแนวใด <laughs> ส้มสาวบ้านทอนมันสิเป็นแนวใด โอ้ย เหนียวแล้วบัดนี้ โอ้ย เอาไปจะขืนเลย เพิ่นคั้นส้มปลาน้อย เพิ่นก็คั้นขนาดนี้ คั้น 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 เข้าเนื้อเข้าหนัง คั้น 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 อันนี้ก็สิตำให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง บ่ลงบ่นี่ อึบ อึบ โอ้ย เหนียวขนาด ปานตำข้าวต้มมาโลด ข้าวต้มก็เอาเสิร์ฟอันนั้นก็ข้าวเหนียว โอ้ กลิ่นหอมแล้วได้นี่ หอมกระเทียม เข้าเนื้อเข้าหนังละ โอ้ โอ้ เหนียวขนาด สองมื้อได้กิน สองคืน สองคืนได้กิน โอ้ ป้า เหนียวขนาดเลย ทีนี้จะเอากระเทียมกีบลงนำค่ะ กระเทียมกีบลงนำแบบ กินส้มนำกันหยำกระเทียมไปพร้อมนะ เอากระเทียมกีบลงนำ วันนี้ก็จะเอาเกลือเติมอีกนะ เอาเกลือเติมลงไป แซ่บแล้วเด้อค่ะนี่ ขนาดยังบ่เป็นอันนี้แซ่บละ ถ้าเป็นแฮ่งสิแซ่บ โอ้ย เหนียวขนาดพุ้นนะ โอ้ เหนียว เหนียว กลิ่นมาแล้ว กลิ่นหอมมาแล้ว โอ้ เหนียวขนาด บ้านนาทอยหั่น ถ้าแซ่บก็แซ่บอุบาทว์ ถ้าใหญ่ก็ใหญ่อุบาทว์ มีแต่อุบาทว์ ต้องมีอุบาทว์ลง ถ้าบ่มีอุบาทว์ลงนี่บ่แม่นไทดอนทอย ดอนทอยนี่มีแต่อุบาทว์ อุบาทว์ อุบาทว์ ไทดอนทอย อุบาทว์ อุบาทว์ อุ้ย เหนียวขนาดเลย เหนียวมาก เหนียวจริงๆ เหนียว โอ้โห ซูนฮอดกล้องเลย ต้องเหนียวบ่เหนียว <laughs> กล้องจนติง บัดนี้เอาข้าวลงนะคะ อันนี้ข้าวแช่น้ำนะคะนี่ ข้าวแช่น้ำลง ค่ะ แม่เอาข้าวแช่น้ำลงนี่ มันจะออกเปรี้ยวๆ ส้มๆ มาแล้วค่ะ ถ้าแม่นเอาไปอัน เฮาตำเนื้อ เนื้อเฮาซอยๆๆ แล้วก็เฮ็ดเป็นเนื้อไปนึ่งนะ ที่เฮาเอาข้าวลงมานี่ เฮาก็ตำๆๆๆ มันจะออกส้มๆ แล้วก็เอาไปนึ่งแซ่บเลยค่ะ นี่ เอาข้าวลงมันจะเปรี้ยวๆ มันจะเป็นไว เวลาเอาข้าวลงมันจะเป็นเร็วนะ มันจะได้กินแล้วนะ โอ้ย เหนียวขนาดพุ้นนะ โอ้ เหนียว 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 โอ้โห เลอะเลย เลอะเลย ครกสากฉัน สากฉันเลอะเลย เออ เป็นแล้วบาดนี้ โอ้ย เหนียว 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 ใกล้จะสำเร็จแล้ว ตำให้แหลกก็ได้ค่ะ ตำบ่ให้แหลกก็ได้ค่ะ อันกระเทียมนี่ ถ้ามันเป็นแล้วก็เฮาก็มายำกินกับหมากเผ็ดดิบนำกันเลย หมากเผ็ดดิบมากินกับ หอมแล้ว หอมแล้ว หอม สองมื้อได้กินเลย หอมละ คืนเดียวได้กิน ถ้ามันหนาวๆ นี่มันกะสองคืน ถ้าบ่หนาวนี่คืนเดียว <coughs> เหนียวขนาดเลยพุ้นนะ โอ้ เหนียว โอ้ เหนียวขนาดเลย เหนียว เหนียว กินกับข้าวเหนียว หมากเผ็ด หมากเผ็ดดิบ ข้าวฮ้อนๆ จะกินดิบก็ได้ จะกินอันสุกก็เอาไปปิ้งกินแล้วค่ะ มันจะหอมๆ เออ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะแล้วค่ะ ใกล้จะได้เนื้อในหนังแล้วค่ะ เข้าเนื้อเข้าหนังแล้วค่ะ เออ โอเคแล้ว ใกล้แล้ว สิได้จักห่อเนาะ อันนี้ จะห่อนะคะ สองมื้อ อากาศเย็นๆ นะคะ นี่อากาศหนาวแน่ ถ้าอากาศร้อนนี่ มื้อเดียว คืนเดียว อากาศหนาวมันจะสองคืน ถ้าเป็นแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้นะคะ ถ้ายังบ่เป็นอย่าพาเข้าตู้เย็น ถ้ามันเป็นแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้แล้วก็ไว้ถ้ากินหลายมื้อนะ โอ้ เหนียวขนาดเลย โอ้ย ตำฮอดครก ฮอดสาก ฮอดปากเลย ตำฮอดครก ฮอดปากครก นั่นน่ะ ครกแตกก่อน บ่ทันได้แล้วแล้วนี่ ฮะ <laughs> มีการคันแซ่บอีก คันแซ่บสิเอามาให้เฮ็ดอีก <laughs> อันนี้ทดสอบอ่ะ โอ้ย รับรองแซ่บแน่นอน ดูนั้นแน่นอน <laughs> เอามาเอ็ดอันนั้นก็ได้ เอ็ดตะโละก็ได้ เอาไปโละ เอามาเอ็ดตะโละนึ่งใส่กับผัก ตำแบบนี้แล้วก็เอาไปนึ่งแล้วแซ่บแท้ ส้มอำลำพุ้นเด้อ เออ โอ้ย แต่ข้าวอัน ยายข้าวอีโพบ่ได้เอ็ด พากันเอ็ดกินนะแซ่บได้ ข้าวพ่อกับแม่พากันอีกินน่ะแซ่บ ส้มตะลุเพิ่นว่า ส้มมื้อเดียวก็กินแซ่บ ถ้าแม่นจะกินแล้วหั่น มื้อเดียวเอามะนาวมาใส่เลย กินเลย นะ มะนาวมาหยดใส่ หวด หวด หวดก็กินเลย ส้มดอ เขาเอิ้นส้มดอ เอามะนาวมาใส่ กินเลยส้มดอ โอ้ย หอมละ โอเค จะห่อแล้วค่ะ วันนี้เหนียวแล้วค่ะ เหนียวเหนียวค่ะ เหนียวแล้ว แต่มันสิ ถ้ามันเป็น มันแข็งสะงอก มันติดกันขนาดนั้นค่ะนี่ อันนี้มันก็เหนียวเหนียวแล้วนี่ เหนียว นี่ค่ะ แพ็คใส่ถุงนะคะ เอาใส่ถุงนะคะ เพราะว่าบ่ได้ใส่ใบตองค่ะ ใบตองบ่มีก็เลยเอาใส่ถุงนะคะ ห่อใส่ถุงแล้ว ได้หนึ่งห่อแล้ว หนึ่งห่อ ถ้ามันเป็นแล้วก็น้ำออกแล้วก็เป็น เอาไปกินกับหมากพริก หมากพริกสด หมากพริกแห้ง หมากพริกดิบ หมากเผ็ดสดก็ได้ ได้สองห่อ เนื้อครึ่งโล เอาไปพักว่าสิก้อยขม พอดีอันมันเอ็ดส้มแน่ พอดีได้สองห่อแล้ว ห่อที่สามตามมา สามห่อ เนื้อกะแพงค่ะ บ่ได้อันนั้น เนื้อกะแพงบ่ได้ ถ้าแม่นเลี้ยงเอาก็เพื่อสิใหญ่นะคะ 8-9 เดือนพุ้นได้ในท้อง เพื่อสิใหญ่เป็นโตอีก โอ้ เพื่อสิใหญ่เป็นงัวควายก็ได้ เพื่อสิใหญ่เป็นโตค่ะ หลายปีพุ้นได้ เพื่อสิใหญ่ ไปได้สี่ห่อค่ะ ครึ่งโลได้สี่ห่อ อันนี้บ่ มาเบิ่งรสส้มสามบ้านดอน
ได้สี่ห่อบ่
สี่ห่อพุ้นเด้
ห่อใหญ่บ่
ห่อใหญ่หั่นแหละ ยาวค่ะ <laughs> อันใหญ่หั่นแหละ ห่อหนึ่งกินพอ <laughs> มันบ่มีใบตอง
ห่อพุ้นน่ะนี่
ฮะ
เอาเอ็ดห่อ
อันได้ 10 ห่อพุ้นแหละ อันนี้ได้ห่อใหญ่เหร
มันถุงใหญ่
ถุงใหญ่เหรอ ได้สี่ห่อ กินเทื่อละห่อเลยเนาะ เอาลองรอดูหนึ่งคืน หนึ่งคืนผ่านไปคืนที่สอง เอามากินได้ รับรองแซ่บ โอเค ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้ค่ะ ถ่าแซม ถ่าซิม ถ่าแซม ถ่าซิมกันค่ะ ถ่าซิมแซ่บมื้อใดก็สิได้เอามากินให้เบิ่งนะคะ จะเอาไปปิ้ง ปิ้ง ปิ้งให้มันส้มๆ คักๆ ให้มันแซ่บ ถ้าจะกินดิบก็กินดิบ ถ้าจะกินส้มก็กินได้ค่ะ กัดกับหมากเผ็ดนะคะ พริกสด อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้กิตติมาสาวบ้านดอนด้วยนะคะทุกคน โชคดีจะเป็นของท่านค่ะ โชคดีปีใหม่ ตลอดปีและตลอดไปนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะทุกคน สวยๆ รวยๆ หล่อๆ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ เงินเต็มกระเป๋าค่ะ โชคดีค่ะ หมานๆ ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกคนนะคะ โชคดีค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะทุกท่าน สวัสดีจ้า
รีวิวบ้านต่อ รีวิวบ้านโมเดิร์นต่อ